เบิ่งดู เนื้อมัน อู้ จ้ำน้ำ โอ้ ข้าวฮ้อนๆ เลย มาแม่ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้มาครับ ยายหลอนนี่เก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้นึ่งปลาลวกผักพี่น้อง เป็นผักหยังก็แม่
ผักอีหุ่ม
ผักอีหุ่มพี่น้อง ผักอีหุ่ม แล้วก็ผักตะลำบ่ ผักตะลำ แล้วก็อันหยังก็ ดอกแคเด้พี่น้อง ดอกแคป่า แล้วก็ลวกเห็ด
อันหนึ่ง
เห็ด นึ่งเห็ด แล้วก็อันมะเขือ
นึ่งมะเขือ
เอาแม่ กินเลยแม่เฮา
ผักกาดอันนี้เด้นี่
กินเลยแม่
นี่ กาดดอก
เอาใส่เลย บ่ดึงให้เจ้าเบิ่งบ่ตะไคร้นี่
<laughs> มา มาพี่น้อง
มาพี่น้องมา ข้าวฮ้อนเด้
ข้าวก็ฮ้อนๆ มีแต่แนวฮ้อนๆ เลย
มาพี่น้องมา
แจ่วก่อน
แจ่วขี้ปลานะครับเด้อ โอ้ จะกินมาแล้ว แจ่วขี้ปลาเลยพี่น้องนะ
มาขมลำเนาะ
ผู้ละโตเลยเฮา พี่น้อง โอ้ ตัว จ้ำขี้ปลานำ
ผักสวนเลย
ไม่กินโดนล่ะ ผักอีหุ่มพี่น้อง มันกำลังอ่อนพี่น้อง ผักอีหุ่ม
พอดีกิน
คนละตัวเฮา โอ้ย จับมันแซ่บ นึ่งปลาลวกผักก็เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
อาหารบ้านเฮาสิ
เบิ่งเนื้อมันพี่น้อง เบิ่งใจเด้อ เบิ่งดู เนื้อมัน อู้ จ้ำน้ำ ดอกแคป่า ที่มันขึ้นอยู่นำป่านำสวนน่ะพี่น้อง แต่คุมื้อเขาเจ้าเอามาปลูกนำโครงการบ้านนะ มันจะล้วนหลายๆ กับถนนใหญ่ๆ เนาะ หลายอะ
คนก็เหมือนสลัด ถ้าบ่สลัดบ่ได้กินจ้ะ
ผักอีหุ่ม
มันห้องเจ้าของน่ะ เพิ่นสิเอาไปละ
ต้นผักอีหุ่ม ผัก ฝั่งนี้ตะลำนี่ ตะลำนี่ คล้ายๆ กันตัวเลยแม่
แม่น
ตะลำพี่น้อง น่าจะลำแบบหน่วยมันสุกมันแดงเหรอ แม่นบ่
เออ แกงใส่ไก่ใส่หยังก็ได้
มันเป็นเม็ด เม็ดแดงๆ ว่ะ แจ่วขี้ปลา ขมอำลำเลยเนาะ ยายมันก็แข้วบ่ค่อยดีปานใดพี่น้อง กินได้อยู่อาหารอ่อนเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
อาหารอ่อนเนาะ
คุยเอาหน่อยแซ่บๆ
เดี๋ยวเลย คนละโตเลย สดเอาไปเด้อ หอมหอม เป็นเมนูที่แซ่บสุดคือว่าบ้านเฮา
เบิ่งผักตะลำ
นี่ นี่ นี่
แม่นบ่
เออ แล้วไม่อย่างที่นั่นสินะ
บ่เนี่ย ว่าแม่นจะมีผักอีกหุ่ม หวานเว้ย กะหล่ำ กะหล่ำหวานกว่า
อิหยังเนาะเนาะ ไข่จอยเนาะ
กะหล่ำหวานกว่าผักอีหุ่มเด้
ผักอีหุ่ม ข้างๆ นี่ผักกะหล่ำ นี่มันก็หลายๆ พี่น้อง บี้เอาแม่ไป เนี่ย เนื้อมัน คักเลย โอ้โห
ไปกินเบิดตัวนี่เขาก็เอิ้นยิกตัวแล้ว
ตัวที่หลายพี่น้อง วันละหลาย มันถือกันขนาดนี้กับปลาเนี่ย ตะลำ ไอ้ผักอีหุ่ม ผู้ใดเคยกินแน่ก็ลองคอมเมนต์มาพี่น้อง ผักอีหุ่ม มักมากได้ผักอีหุ่มเลยไปแต่กี้เนี่ย อยู่เฮือนเนาะ เนาะแม่เนาะ
ปลูกไว้ต้นมันง่ายยัง
แต่ว่ามันงามงาม ตอนนี้ขึ้นสูงแล้ว สั่งแต่แมงบุ่ง
แม่นอยู่
แมงบุ่งมันหลาย แมงบุ่งกาบพี่น้อง แมงบุ่งกาบ แมงบุ่งขน หลาย หมดละตัวเลย คักบ่ นี่อาหารเพื่อสุขภาพเฮา
กินซ้ำมันก็อิ่มแล้วเว้ย
อิ่มเหมือนกัน
อิ่มไว้
เบิด บ่ทันเบิดจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่หลาย
เนาะ มันตัวใหญ่พอ
ใหญ่แฮง มันแซ่บแฮง อิ่มเหมือนกันละ สดก่อนนะ
กินหยังก็กินบ่ได้หลายคือเก่า
เนาะ เอาซ้ำกันเนาะ เหงื่อแตก เหงื่อแตกพี่น้อง ฮ้อน แซ่บคัก นึ่งปลา ลวกผัก ผักอีหุ่ม แล้วก็ผักนั่นในตะลำ ผักตะลำพี่น้อง แล้วก็ลวกเห็ด แล้วก็นึ่งเห็ด แล้วก็อันบักเขือ แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อ นี่ดอกแคป่าพร้อม ใส่กับแจ่วขี้ปลาเนาะ ขมลำเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ให้ฮ่องป่งให้ร้อนนี่เด้อครับ พี่น้องทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนมาเริ่มมาแล้ว รักษาสุขภาพ บ่มีหยังหลายพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ